สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับ เสร็จสิ้นการขุดแล้วนะครับจาก ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด มกราคมสองห้าหกสี่นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้
หกห้า
ฮะ
หกห้า
เอ่อหกห้าหกห้าครับ
<laughs>
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยแมคโครนะครับก็ซึ่งได้มา
จุงกะวัดสวัสดีครับ
เยี่ยมเยียนนะครับ ทางทีมงานเสี่ยเษมรถขุด
เสียบรถขุดวันนี้มาศึกษาดูงาน
ครับผม
ดูแล้วโอ้ย
อืมเป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอด
ดู
อันนี้ลึกกี่เมตรครับนี่
ลึกประมาณ ห้าหกเมตรครับรวมสะดือ รวมหลุมขนมครก
พื้นที่กี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้สิบ หกไร่
สิบหกไร่
ทั้งหมดสิบหกไร่
ไม่มีที่นาเนาะ
ไม่มีนะมีแต่โคกกับ
ไม่มีนา บ่อ
น้อง เพราะว่าตรงนี้จะทำที่ปลูกไม้ป่าไม้ผล ตรงนี้จะเป็นบ่อหลัก บ่อหลักจะอยู่ทาง มาอยู่ทางนี้อาจจะหลงทิศ
ดูไปแล้ว
<laughs> น่าจะทิศตะวันตก
นอกจาก สวยงามแล้วก็ยังกระจายความชื้นได้ทั่วเนาะ
ได้ทั่วได้ทั่วเพราะว่าเขาต้องการร่องให้
ได้ทั่วนั่นแหละนั่นแหละ
ความชื้น รอบพื้นที่
การโค้งการอะไรนี่ สุดยอด
เป็นเกาะ ตรงนี้จะเป็นเกาะตรงกลาง
ก็หมุนเวียนได้ทุก
อ่า อันนี้ก็ทางเข้า
ออกได้ทุกทิศทาง
ทางเข้าไปในเกาะ ตรงนี้
อันนี้จะ ลิงหากันหมดเลยเนาะไม่ต้องใช้ท่อ
ใช่ใช่ไม่ต้องใช้ท่อจะ
เพราะว่า จะ
ต่อเชื่อมกัน
โดยอัตโนมัติไปเลย
ใช่ อืม
เห็นของจริงผลงาน ไปไกลมากครับ
<laughs>
ก็เลยได้มาศึกษาดู อันนี้ ทำไมต้องไว้ อย่างนี้ครับนี่ตัว
อ๋อไว้เพื่อที่จะ ล็อกน้ำถ้าเกิด
กันกันน้ำไว้บ่
ครับ เผื่อหน้าแล้งเพื่อถ้าเราขุดต่อเชื่อมเลย บางที หน้าแล้งมันจะพื้นที่มันมันมันต่างระดับ
อ๋อมันต้องกันน้ำเอาไว้เนาะ
ก็เลยต้องล็อกไว้ครับ ให้มันอยู่ซึ่งทางนี้มันมันมันจะสูงกว่า อ่า ฝั่งนี้มันจะเอียงกว่าเอ่อเอียงมาหน่อย ก็เลยต้องล็อกไว้แบบนี้ นี่
เสียดายไม่เจอเจ้าของ จะได้สอบถามความพอใจ
อ๋อ เจ้าของท่านก็พอใจมากครับ แต่พอดีว่า จะสัมภาษณ์วันนี้แหละ แต่ ท่านติดธุระไปที่เกาะสมุย
อู้
ก่อนครับ ก็เลย
อู้น้ำใส
ไม่ได้สัมภาษณ์นะครับ
ที่นี่หนองคายครับ
หนองคาย
หนองคาย
อยู่บ้าน วังยางใต้
ตำบล
ตำบลวัดธาตุ
อำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
อำเภอเมือง
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ใหญ่
สวยครับสวย
<laughs>
ไอ้ที่เราจะเอาพัฒไปพัฒนาก็คือการองศาที่จะ slope ครับ ของผมมันจะ
ตรงไป
ชันกว่านี้ครับ
ชัน
จะชันกว่านี้มันต้องมันต้องอย่างนี้ถึงจะดู
อ่า
สวยแล้วก็
ต้องให้เอียงใช่ไหม
ครับให้เอียงมาก ให้เอียงเท่านี้
อืม
ของผมมันจะชันนิดหนึ่ง จะจะจะนำไปปรับปรุง แก้ไขตัว ปีกที่เราทำมาจะได้
ครับ
มันจะดูสวยแล้วก็ มันป้องกันการชะล้างของดินด้วย ถ้าเอียงได้องศามันได้
ใช่ช่วยครับยัง
การขุดก็จะง่ายขึ้นเนาะ
อืม
แล้วก็ สวย แต่น้ำใสดี
น้ำใสครับน้ำใส
ใสมากโอ้ยเหมือนน้ำ ในขวดเลย จริง
<laughs> ใส มอง
เออ
ทะลุนั่นแหละ <laughs> โอ้ใสเจ้าเลย
มองเห็นก้นสระเลย
ตอนนี้ก็มี
อันนี้เจ้าของพร้อมมากครับขุดเสร็จลงแฝกเลย
ลงแฝกลง เอ่อห่มฟาง
ผมฟาง เจาะบาดาล
วันนี้ก็ท่านผู้ใหญ่ก็ได้มาบินโดรนภาพมุม สูงไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ มากๆเลยนี่ เดินทางมาไกลด้วย จากสุรินทร์ถึงหนองคายนะครับ
ไม่ไกล
แล้วก็มาดูงานด้วยไหม
ดูงานครับดูงาน
ดูงานที่ไหน
ที่ขอนแก่นครับ
ครับ
ขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่น
ติดตามผลงานของ ท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับก็
ทาง เฟซบุ๊ก ครับผู้ใหญ่
มี
ผู้ใหญ่วุฒิชัยดวงดี ชื่อวุฒิชัยดวงดี
เอ
เฟซ่บุ๊ก
อเอฟ ซี นะครับก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ของท่านผู้ใหญ่
โอ้ ใสเนาะ
ใส
เหมือนน้ำทะเลเลย
มากเลย นี่ครับ
กูนกี่จอลิงแตรนะ
หน่วย <laughs> สรวเลยนี่
วิ่งนั่งพอได้ พอได้แค่จองลิง
อ่ะ หัวละลวด เธอบอลหน่อยกี่เลิงลาดลาดนี่นี่
ดูครับการโค้ง การเว้าหาตัวจับยาก
<laughs>
ไม่มีเหลี่ยมครับ
นะ
โค้งลูกเดียว
โค้งก็คือโค้งเลย
โค้ง
เพราะว่าการขุดของเราไม่มีการออกแบบ
เรียน
ล่วงหน้าคือจะขุด ใช้เหมือน
จินตนาการไปเลย
จินตนาการการออกไอเดียแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นอะไรเหมือนคนที่แบบว่า
พรสวรรค์
เออพรสวรรค์
พรสวรรค์ให้มาเลย บาง คนเขียนแบบให้ขุดตามยังจะขุดไม่ได้
ครับ
นี่ ทำไมสีมันต่างกัน
น้ำคนละฝั่งต่างกันเลย นิดเดียว
แค่ห่างกันประมาณ ยี่สิบเมตรครับ
เออ
น้ำคนละสี
คนละสีทางนี้
นั่นแหละน้ำคือน้ำใต้ดิน
สีเหลืองเหลืองออกเหลืองเหลือง
น้ำใสมาน้ำทะเลเนาะ
ทางนู้นใส ใสปิ้งเลย
เดี๋ยว พอขึ้นท่วมหากันก็น่าจะเป็นสีเดียวกัน
เป็นสีเดียวกัน
ใส สีสี สีน้ำทะเล พร้อมมากครับ ขุดเสร็จบาดาลลง เฟกลงฟางลง
นะ บาดาลก็กำลังเจาะแล้วนะครับ หญ้าแฝกพร้อม ห่มฟาง
ผมฟาง อันนี้น่าจะลึกหกเมตรเนาะ
ครับ ตรงสะดือลึก
ลึกมากเลย
ครับ
ไม่อยู่หรอกหก ท่านี้สามเจ็ดเจ็ดเมตร
ครับประมาณนั้นครับ
เจ็ดเมตร มาศึกษาเพื่อเป็นแนวทางที่จะเอาไปปรับปรุงครับ
บาดาลพร้อม
แถวนี้เค็มไหมครับปกติน้ำบาดาล เค็มไหม
อันนี้อยู่นี่บ่เข้ม
บ่
หกนิ้ว
มันบ่เจาะเลยกูนี่ แต่เลิกกูนี่บ่มั่นใจเพราะว่ามันยังบ่เคยได้เจาะ
พื้นพื้นที่ตรงนี้ห่างจากแม่น้ำโขงประมาณกี่กิโลครับ
ง่ายสิบ่สิบอยู่วะ
ใกล้ๆขนาดนี้เนี่ย
สะเก่า
ถ้าเราเอาต้นไม้ออกกว่าจะทำปลูกได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาอย่างน้อยก็สิบปีขึ้นครับ แต่เราเลือกอาจารย์เสม มีวิธีที่จะขุดสระแล้วไม่ให้ ต้นไม้เสียต้นไม้ ของเดิมจะคงไว้ครับแต่สระก็ต้อง ปรับปรุงได้ จาก
อาจจะร่มนิดหน่อยมองไม่ค่อยดี
จากสระที่เป็นโคลนก็ เป็นรูปแบบใหม่แล้วก็
อืม
ต้นไม้คงเดิม เจ้าของบอกว่า
ร่มรื่น
ตอนแรกคิดว่า จะเอาต้นไม้ออกก่อนค่อย ค่อยขุด
ครับ
แต่พออาจารย์เสมาออกไอเดียว่า เดี๋ยวผมแต่งให้ก็เลยออกมาลักษณะนี้เจ้าของพอใจมากเพราะว่า
ครับผม
ตอนแรกคิดเสียดายต้นไม้เจ้าของแต่
<laughs>
อยากได้สระ ไม่คิดว่า เขาจะขุด สระแล้วไม่ต้องเอาต้นไม้ออกได้
อ่า
ก็เลยออกมา
เป็นเกาะตรงกลาง
เป็นเกาะตรงกลางแล้วก็ลงตัวแล้วต้นไม้เก่าเนาะ
อ่าร่อง สระ ก็จะรอบบริเวณ
สระในร่มเลยเนี่ยโอ้
น้ำเริ่มจะออกแล้ว
โอ้
นี่
นี่ครับแฝก ยาแฝก นี่มาจาก
อะไรนะ
สีเกต
สีเกตบ่
สีเกต
ทีมงานรับ ปลูกแฝกโดยตรง
ปลูกแฝกครับนี่ ทั้ง รวมปลูก แปดสิบตังค์ต่อต้น
อ๋อ
รวมปลูกปลูกให้เลยแบบนี้ครับขุดปลูกพร้อม
อ๋ออันนี้ก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ลงแฝกเรียบร้อยแล้ว
แฝก ครับยังดี ปลูกเสร็จก็รดน้ำครั้งหนึ่ง ก็ ต้นละแปดสิบตังค์
อืม
สนใจก็ มีเยอะครับ
รดน้ำให้พร้อมใช่ไหม
รดน้ำให้พร้อมครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าดิน ชุ่มชื้นก็ติดเลยครับ
อืม
ถ้าดินมันแห้งก็เจ้าของอาจจะมารด ซ้ำอีกประมาณ สองสาม ครั้งก็ติดครับเพราะว่าเป็นหญ้าแฝกมัน
อืม อ่า
ทนต่ออันนี้อยู่แล้ว
ทนต่อสภาพอากาศ
ครับ แปดสิบตังค์ครับ พร้อมปลูก ตังเนาะ
ตรงนี้โอ้
นี่นะครับสะดือ
เท่าน้ำทะเลเลย
น้ำที่ออกมาจากสะดือน้ำ ใส บิดเนี่ยแต่เองมันได้เนี่ยวะ
อืม
ห่างกันไม่ถึงสิบเมตรครับ
ไม่ถึงห้าสี่เมตรห้าเมตรอะไร
คนละสี
นี่
กันแค่เนินนี่เอง แต่น้ำคนละสี
น้ำต่างกันต่างสี
ได้มาศึกษาความรู้ด้วยกันครับก็
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝาก ทีมงานเสี่ยเษมทีมงานผู้ใหญ่วุฒิชัยแมคโครนะครับ
ครับ
ทีมงานขุดโคกน้องนา
ครับผม
ขวัญใจโคกน้องนา
ครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ในวันนี้ด้วยนะครับที่ เอาโดรนนะครับจากสุรินทร์นะครับมาส่งให้ <laughs> แล้วก็ถือโอกาส
มาศึกษาดูงานด้วยครับ
มาเรียนรู้
ครับผม
นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับท่านผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ